มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเร่งซ่อมพนังกั้นน้ำค่ะ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานมาว่านายบุญเหลือบารมีนายอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ว่าที่ร้อยตรีอิทธิพล บุพสิริ รองนายกอบจ.พิษณุโลกพร้อมทหารจากกองพลพัฒนาที่ 3 ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกองทัพภาคที่ 3 และเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิษณุโลก รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน ได้ช่วยกันลำเลียงกระสอบทรายและไม้ยูคาใส่เรือท้องแบนลำเลียงเข้าไปบริเวณ พนังกั้นน้ำแม่น้ำวังทองนะคะ เพื่อเข้าไปช่วยกันอุดพนังกั้นน้ำที่มีน้ำวังทองในพื้นที่หมู่ที่ 1 ที่บ้านวังประดู่ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองที่แตกพังทลายยาวกว่า 7 เมตรนะคะ ตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ความเสียหายนะคะส่งผลให้น้ำทะลักเข้าท่วมภายในหมู่บ้านและบ้านเรือนของประชาชน พื้นที่นาข้าวของชาวบ้านหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 ตำบลวังพิกุล จนได้รับความเสียหายและก็ขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากน้ำในแม่น้ำวังทองยังมีปริมาณสูง หากไม่เร่งซ่อมแซมจะมีความเสียหายกับพื้นที่ทางการเกษตร ในเขตตำบลวังพิกุลนะคะ โดยเฉพาะนาข้าวหลายพันไร่ โดยนายอำเภอวังทองยืนยันว่าจะเร่งซ่อมแซมให้เสร็จโดยเร็วที่สุดค่ะ ส่วนพื้นที่ตำบลบึงกอก ตำบลคุยม่วง ตำบลชุมแสงสงคราม ตำบลท่านางงาม แล้วก็ตำบลบางระกำนะคะ ส่วนที่ประตูระบายน้ำบางแก้ว ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ ระดับน้ำเหนือประตูระบายน้ำนะคะ น้ำล้นระดับสปริงเวย์สูง 1.09 เมตรค่ะ มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ส่งผลกระทบให้ระดับน้ำในแม่น้ำยมสายหลักอำเภอบางระกำ แล้วก็แม่น้ำสายเก่า คลองเมม คลองบางแก้ว แล้วก็อำเภอพรหมพิราม อำเภอบางระกำ มีระดับน้ำเพิ่มอย่างต่อเนื่องค่ะ และอาจจะเอ่อล้นตลิ่งได้นะคะ ในขณะที่น้ำท่วมอยู่ในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยยังคงไหลผ่าน มาทางประตูน้ำระบายน้ำวังสะตือ ตำบลดงเดือย อำเภอกงไกรลาด จังหวัดสุโขทัยอย่างต่อเนื่องค่ะ จึงขอแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำยมเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเร่งซ่อมพนังกั้นน้ำแตกที่อำเภอวังทอง สกัดน้ำท่วมหมู่บ้านแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ